ขับบนทางหลวงเข้าสู่ใจกลางเมืองชิคาโกวิดีโอหมายเลข สิบแปด ส่วนที่ สอง จาก เก้า วิดีโอทั้งหมดของฉันแปลจากภาษาอังกฤษซอฟต์แวร์แปลทั้งหมดมีความแม่นยำเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ นี่คือทางหลวงสายหลักที่ผู้คนมักเดินทางไปยังตัวเมืองชิคาโกอย่างไรก็ตามในปัจจุบันสหรัฐอเมริกากำลังปรับปรุงถนน ถนน สะพาน และระบบน้ำทั้งหมดของเราจึงมีการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก เนื่องจากการก่อสร้างพวกเขาจึงปิดทางเข้าเมืองทั้งหมดเลยต้องขับผ่านตัวเมืองไปในพื้นที่ที่เรียกว่าแม่น้ำเหนือแล้วขับกลับทางใต้เข้าตัวเมือง แม่น้ำเหนือเป็นพื้นที่ที่ดีมาก แต่คุณต้องเดินไปดูว่าจะดีแค่ไหนเลยจะทำวิดีโอเดินเที่ยวบริเวณแม่น้ำเหนือการขับรถไปรอบๆแม่น้ำเหนือไม่ได้แสดงให้เห็นว่าดีแค่ไหนเพราะส่วนที่ดีอยู่ที่แม่น้ำ ในวิดีโอที่แล้วฉันบอกว่าวิดีโอนี้แบ่งออกเป็นเจ็ดส่วนอย่างไรก็ตามฉันลืมเกี่ยวกับพื้นที่สวนสาธารณะลินคอล์นและบริเวณตอนบนดังนั้นวิดีโอนี้จะถูกแบ่งออกเป็นเก้าส่วน ชิคาโกมีพื้นที่ดีๆมากมายและถ้าฉันมีเวลาห้าปีฉันก็ยังไม่สามารถครอบคลุมพื้นที่เหล่านั้นได้ทั้งหมด มีพื้นที่ดีๆมากมายทางฝั่งใต้ฝั่งตะวันตก และทางเหนือสุดของชิคาโกพื้นที่ที่ฉันแสดงคือที่ที่คนส่วนใหญ่ไปชิคาโกไป อย่างไรก็ตามในวิดีโอต่อๆไปผมจะแสดงให้คุณเห็นสถานที่บางแห่งที่นักท่องเที่ยวและบางแห่งที่อาศัยอยู่ในชิคาโกไม่เคยไป แต่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการออกไปเที่ยวและออกเดทถ้าพวกเขายังคงมีอยู่ นอกจากนี้ชานเมืองหรือเมืองที่อยู่ติดกับชิคาโกยังมีพื้นที่ดีๆมากมายเมืองต่างๆเช่น เอ เค เค อี และ โอ จากนั้นก็มีเนเธอร์วิลล์ ชอมเปลิดและชานเมืองที่ยิ่งใหญ่อื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณเบื่อชิคาโกหรือชานเมืองแล้วล่ะก็หากอินเดียนาก็ใช้เวลาขับรถไปเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นอย่างไรก็ตามชายหาดในรัฐมิชิแกนใช้เวลาขับรถเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงและดีกว่าชายหาดในชิคาโกหรืออินเดียนามาก บางทีฉันจะทำวิดีโอบนชายหาดมิชิแกนมันถูกเรียกว่าสวนสาธารณะวาเรนดูนผู้คนมักจะเล่นเครื่องเล่นที่อุทยานแห่งนี้ ชิคาโกมีสวนน้ำในร่มและวิสคอนซินอยู่ห่างออกไปเพียงสองชั่วโมง ก่อนที่ฉันจะหยุดพูดและปล่อยให้คุณสนุกไปกับการขับรถฉันจะโปรโมทวิดีโออื่นๆของฉันก่อน ในอนาคตฉันจะทำวิดีโอที่แสดงย่านชุมชนชาวอเมริกันที่เป็นคนผิวสีทั้งหมดตั้งแต่คนจนไปจนถึงคนรวยอย่างไรก็ตาม หากคุณต้องการดูว่าตอนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรให้ดูวิดีโอที่ หนึ่งถึงสิบห้า ในวิดีโอที่ หนึ่งถึงสิบห้า ฉันพูดถึงหัวข้อต่อไปนี้อย่างไรก็ตามวิดีโอทั้งหมดของฉันไม่ได้อยู่ในทุกภาษาแต่ฉันกำลังดำเนินการแก้ไข ฉันพูดถึงวิธีที่คนผิวดำในอเมริกาสามารถย้ายเข้าไปอยู่ในชนชั้นกลางได้และครอบครัวของฉันสามารถย้ายเข้าไปอยู่ในชนชั้นกลางได้อย่างไร สีผิวในชุมชนคนดำ ปืนและการยิงของโรงเรียนในชุมชนชาวอเมริกันผิวดำ ทรัมป์ได้รับเลือกอย่างไร การเหยียดเชื้อชาติในอเมริกา ครั้งแรกที่ฉันได้ยินคำว่า เอ็น ดับเบิลยู โอ อาร์ ดี ยาเสพติดในชุมชนคนผิวดำ การเหยียดเชื้อชาติในอเมริกาเกี่ยวกับการศึกษาและการกีฬา เหตุใดอเมริกาจึงร่ำรวยและทรงพลังก็เพราะเราทุกคนเป็นหนึ่งเดียว ผู้ชายอเมริกันผิวดำได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างไรคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและผู้ชายผิวสีต้องการอะไรในตัวผู้หญิง ทำไมผู้ชายอเมริกันถึงมองหาผู้หญิงในประเทศอื่น นับร่างกายของผู้หญิงจำนวนหุ้นส่วนที่ผู้หญิงมีและเหตุใดจึงสำคัญสำหรับผู้ชาย เหตุใดการอยู่บนเรือใบจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งในการอยู่อาศัยและค่าครองชีพบนเรือใบ วิดีโอสนุกๆเกี่ยวกับไทโรนตัวแรกสำหรับผู้ชมชาวต่างชาติของฉันไทโรนและชาติเป็นผู้ชายประเภทหนึ่งที่ผู้คนมองว่าผู้ชายที่มีคุณค่าสูงพวกเขาหน้าตาดีมีเงินและและผู้หญิงส่วนใหญ่ต้องการ นอกจากนี้ฉันพูดถึงวิธีตอบคำถามว่าคุณนำอะไรมาที่โต๊ะหรือเสนออะไร ผู้หญิงอเมริกันจำนวนมากไม่สามารถตอบคำถามนี้หรือไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้อย่างไรให้ถูกต้อง
ฝากกดไลค์แสดงความคิดเห็น หรือกดติดตามขอขอบคุณ